โอเคดิ โอเคปะ ถ่ายคลิปแป๊บหนึ่งนะ ถ้าไม่โอเคตาไม่ให้กลับนะ ตาเขาไม่กลับนะเขาอยู่ด้วยเลยนะ โอเคก่อนเร็ว อ่า <laughs> เอาเลยปะ อ่าหนูหนูอันนี้น้องชื่อ เด็กหญิงพิมนลินซื้อสกุล น้องตั้งแต่ได้ยามา อันนี้เข้านั่นที่นั่นชุดที่สามแล้ว น้องดีขึ้นตามลำดับแต่ก็ไม่ได้ คือดีขึ้นเรื่อยๆอ่ะ จาก มือไม้ก็เริ่มขยับได้เริ่มทำตามคำสั่ง เนี่ยแขนที่นี้ธรรมดาก็ขยับนิ้วไม่ได้เลยนะตอนเนี้ยขยับได้แล้ว กระดุกกระดิกกระดุกกระดิกได้แล้ว ให้ทำโอเคข้างนี้ข้างนี้ทำได้แต่โอเคข้างนี้ยังทำไม่ได้นะแต่พอบอกให้ทำเขาก็เริ่มทำนิ้วกระดุกกระดิกกระดุกกระดิก แล้วก็นอนเยอะนอนนอนไม่ไม่ไม่เกแล้ว นอนง่าย คือดีขึ้นน่ะตั้งแต่ใช้ยา ถามอะไรก็ถ้าไม่เอาถ้าเอาก็ยักหน้าถ้าไม่เอาก็ส่ายหน้าจาก จากที่เคยไม่เคยตอบรับไม่เคยอะไรแต่เขารู้เรื่อง เขาฟังอย่างเดียวแต่ตอนนี้เขาตอบรับไอ้นั่นไม่เอาอันไหนเอาอะไรเงี้ย นั่งคอเริ่มแบบจาก คือ ปล่อยปล่อยมือได้แป๊บหนึ่งจากที่ว่าปล่อยไม่ได้เลยนะคออย่างนี้ตลอดเลยตอนนี้พอปล่อยแล้วเขายังตั้งเองมั่งแป๊บหนึ่งแต่ได้แป๊บเดียว ก็ยังดีก็ยังคือเขาไม่ได้ทรุดลงอ่ะเขาดีขึ้นเรื่อยๆ ก็อยากจะ บอกผ่านไปว่าขอบคุณมากขอบคุณแม่มดกัญชามาก ที่ เมตตาให้ยาน้องมา ขอบคุณจริงๆ <laughs> อยากให้ช่วยน้องอย่างนี้ตลอดไปเรื่อยๆ เริ่มพึมพำพึมพำในคอนะจะเป็นจะพูดอะพยายามจะพูด บางทีก็มีเสียงออกมา อย่างโทรศัพท์เนี่ยพอโมโหนะ ไม่ให้ดู ถามด่าแม่ <laughs> ด่ายักหน้าแต่พูดไม่มีเสียง บางทีก็ออกมาชัดเจนเลย